ยิ่งมีเห็นอเอาเก็บเทรละโตไปนี่แหละพี่น้องเลยไล่ไปไหนโอแกงแรงโอแงงวะสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพิดเๆิดไอีทุกท่านสบายดีเนี่ย ดึกๆเดีอพี่น้องเด้อเวลานี้ก็ประมาณตีหนึ่งหรือว่าบ่ายโมงหนึ่งกลางคืนพี่น้องเลยก็หลังจากที่นอนพักผ่อนก็ได้นอนประมาณชั่วโมงหนึ่งพี่น้องเลยสิได้พาพ่อแม่พี่น้องเลาะหาการเมื่อคืนมะนาวพี่น้องเลยเนาะได้นอยได้หลายสำเร็จอ่ะติดตามไป็นต้การเด้อพี่น้องเด้อการเข็้มะนาวเลยก็แจ้งมากอ่ะศรีเไปซื้อ,อกุ้งให้มีนกอยู่กุ้งให้กันเลยจังนพายุนกลับแต่ ตอนนี้ลงไปหาการเคีก่อนไป้อยไปลุยเป็นกันเลยผ่านเติมพันยางเลยยางใบแท้ผันเติมฮึเราก็เขียมะนาวเคลียมะนาวมีห้องผักกาดโลหลายหูกาลจาวนลยคดนเลยผักกาดสรการเคลียมะนาวเคมีห้องเนี่ยบอกเติม คือเรื่องจพาคอานขึนมานาวเมื่อไรคุยตนเลยเฮ้ยกลับดีเสกลับมาได้น่า้่กลัออมือมีครบ้มีกับเชือกควดใ่นี่เรียบร้อยล้วตุนอะไรองง่ายปนผุน่ะอือไเคอยกะีหาเลาะการ่อนพี่น้องันพันเติมาเมื่อไรหน คอยละผ่านเติมกันขึ้นมาแต่โหยเลยพี่น้องเนี่สองสามโตเนี่ยขี่รถลงมาเนี่ยเห็นมันดองอยู่เช็นก็สิได้ละการตามทางก่อนอ่น้อยเห็นมี่น้งลงโหยวางแผนที่กินก้อนหมูนะขึ้นาได้มีลายก็ได้จากสามนี่ก็โอเคแล้วสาวพอได้แก่งเธอ่หนึ่งอา้าไเป็นยังไง ความเยอะรุนไป็นกำการต่อไอ้พี่น้องเลเห็นยี่บ่อันเติมเออนเห็นยั่หรือเปล่าโอ้โหนี่พี่น้องนี่โอ้เข็บเป็นหนาวกานรยูฮวยกับพี่ได้ฮะคนยัดคุบเอากำลังมันก่อนพี่น้องเลยเห็นอีอลไพี่น้องเลยโอ้เข็บนหนาวมันลีขักก็ดได้ ดีจนมีเห็นเอาเก็บเทราโต้ไปนี่แหละพี่น้องเลยอะไรมีเห็นมั้ยเห็นอะไเติมมีเห็นโอ้ป่าคอยมีจักแันตืมเลยยี่นี้เลยทุกคนเอาก่อนหลังจากที่ไปการเขตมากอะ ไล่กันไม่ได้ทุกคนเลยพราะสาวตัวนี้สิบปลายตัวกูไม่จักมาหน้าบ,บึาง้งตรงกันพอะไรไม่ได้ดเลยโขมบนมืดมัดไป น้อยนึงเดี๋ยวมาับดูกันดุก่อนเนาะ

สิบสามตัวค่อยมีได้หลายไปเลยมันก็จังโมได้หลายกระนั่นว่าเครดยังบตะหงทุกคนเฮาไปหาเละการตามทางเลยซิเพราะว่าประเทศหงนี่ได้หลายนะน,นี่เครดิตะหงงอนจะกิน่นจะกินไม้ปีก่อนนั่นแหละงอนเลยเลยพาผ่านเติมเพื่อนหาเละการแถวทางแต่มีคอยลงโโยทุยยกคน ลงไปห้วยเลยก็บ่เห็นเกล็ดเลยเพราะว่ามันทะเลงทะเลงองห้องนะเกล็ดอยู่ทึ่งเลยอาการก,ก็ถือว่าพอได้มือตอนขอบตอนโค้ทุกคนเลยเกล็ดเนาะลายไปได้พอแกงแรงพอแกงวะเนาะพันเติมพันแบบน,นี้ลองเบ่ง โอ้ยม oh, yeah, uh ันหาดอีก hmm. ว okay, okay, okay. okay, right? right? ah, ่านีนะลตสามสิบสามโอเคด้ยคนอดบ่าขคือกวาของหาออันนั้นบก่อนนี่เลยครัดูน้ำพันเติมทุกคนเลยเข็ดบ่หองเลย กระปาดนี่เนาะ ได้สามสิบเอ็ดจ้ำกาของจาได้กระบาดเด้ขังขาเขาอีกกว่าเขแล้วสนถือว่าเพอยุพกินเนาะเฮ็ดเนเลิ่มบันนี้อ่าพกินแล้วนอ้เฮ็ดเื่เนี่ยพันตึมบ่นอนอีก Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho kênh Ghiền này, hạ có quà có mắc bốc nó ศิษย์ศิมาเนี่เลยกะที่ตามน้ำกันต่อไปเด้อพี่น้องเด้อกำลังหยางเขากคบกอ่ะทุกคนคือว่าฟึกกระเหอะกะสม้อยเลยได้ทางฟันเติมกับสม้อยนี่พากันออกไปเอารถแล้วก็ดจะได้ไปซื้อแหว้าพูดะพี่น้องยามแหวก่อนแหวที่เหาห่างไว้ในคลิบิเดโอก่อนนะน้องเลยแล้วจะเกิจะได้ลัานไว้เลยได้ไปดูดิเป็นการเลย nhà nó héo đưa ra các con đã nó cứ cứ sầm mình thử cả cứ sẽ lăn lên, lên. หยามอดนี่ก็แหนกับพันเต,มนติมพันเติม,ตมเขาพยายามแหวหมูก่อนเป็นว่าทำงานเอาเองเหวหมูไว้ก็หยามแหวี่ยมกันหนูนิเติมหยามเหวหมูยามก่อนกลับบ้านไปหูเหวี่ยมก็มีร้านจักรเย็ดดางเลยนี่อย่างเลยบางฮาง หกสิดด่างคือทึบบันนัน้อยสีสิบ่าดด่างปัะโมย นี่หลันโอ้ตัวกระจอนพี่น้องเยเถ้าแต้มหนึงแต้มหนึงตัวกระจรตัวกระจอนถือว่าผลงานการยามแฮนก็ถือว่าได้แต้มหนึงพี่น้องเยได้กระจอนแต้มหนึงโซนแฮห,หมูก่ก็มีที่ช้ำคอยละพันเติมกับสินค้ากันกลับมือเคลืนมือซานก่อนพี่น้องเยเขตมือตอนหลุดตอนเมย์ก่อน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาพอไว้ซ้ำนี้ใส่ก่อนนะพี่น้องเนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนเด้อพี่น้องเด้อเนาะคลิปหน้าอีพี่น้าพากลันใหม่สำหรับคลิปน,น,ปน,ปนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้